อ้าวโอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอารถไถคันนี้ไปช่วยรถไถคันนั้นนะผมก็ดันช่วยกันบริเวณตรงนี้ครับผม ก็เดี๋ยวลุยกันเลยผมนะครับผมเดี๋ยวทำทางเข้าตรงนี้ก่อนนะครับผมก็มันมาเกิดตรงนี้นะครับ โอเคมาลุยต่อครับผมนะครับผมไปดันไปนิดนึงครับผมดันนิดนึงนะครับปึ๊บมา ดันไปเอ้าหนอ อ๋อดันทางเข้าผมดันทางเข้านะครับเอ้าติดอะไรอ่ะ ฮะติดสมองเหรอ <laughs> ติดอะไรอ่ะเย้ยมันสูงจังเนี่ย โอ้โดดทวนมาเลย <laughs> โอ้ยโอเคโอ้โหหนามากเลยนะทุกคนนะดินหนามากครับทุกคนครับ โอ้ดินหนาจริงๆครับผมโอ้ดินหนามากครับโอ้โอ้เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ้ดินหนามากดินหนามากนะผมดินหนามากอือหืออือหือ ถอยสิครับผมถอยถอยโอเคนะครับก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผม ก็คือผมอัดไปสามรอบหลุดสามรอบแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยหนักใจหัวร้อนมาก แหมหัวร้อนจริงๆก็เดี๋ยวเอารถคันนั้นมันดันช่วยกันนิดนึง เออทำมาหากินช่วยกันนะผมทำมาหากินช่วยกันโอเคแม่บูดบูดซิ่งไหมซิ่งไหม ถามใจเธอดูแม่ วางผานลงดัน แม่จวดครับผมจวดไปเลยจวดไปเลยนะครับผมจวดไปเลย จวดไปเลยจวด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 ครับผมจวดจวดนะครับจวดจวดโอเคโอ้โหดันได้อยู่ดันได้อยู่ ดันได้เอ่อเทคเทคนิคที่ดีก็คือดันดันด้านหน้าก่อนนะผมดันดันด้านหน้าก่อนนะครับ โอ้ บุ้นเนี่ยดันดันดันบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับเทคนิคที่ดีนะ อ๋อทางที่ดีครับผมทางที่ดีนะผมทางที่ดีคือทางลาดยางนะครับ <laughs> ใช่ไหมก็ใช่ครับผมก็ใช่นะ อ๋อแต่มันคนละทางกันเฮ้ย เอ้ยจะฟรีทำไมไม่ฟรีดิ มันปั่นนะผมมันปั่นนะมันมันปั่นมันก็เลยไม่แรงนะครับดูเดี๋ยวมันปั่นล้อมันปั่นนะแท็กมันปั่นนะครับ โอ้ยมันก็เลยไม่แรงนะผมมันก็เลยไม่แรงนะถ้าถ้าแท็กมันอยู่นิ่งๆแล้วมันค่อยๆดันไปเนี่ยมันจะไม่มันจะแรงนะครับ ถ้ามันปั่นแบบนี้โอ้โหไม่แรงเลยนะครับ แวบนี่ โอเคก็เราก็ดันครึ่งครึ่งกลางไปก่อนนะผมครึ่งหนึ่งไปก่อนนะดันครึ่งกลางไปก่อนแล้วก็ ไปดันท้ายมานะผมมันจะเออมันจะพอดีเออมันอาจจะได้ดันดันหลายรอบนิดนึงครับผมแต่ว่ารถเราแรงไม่พอเนาะ โอเคนะครับผมโอ้โหแล้วแม่งดันไปนิดเดียวเองนะเออมันดันไปนิดเดียวแล้วเออที่เหลือมันจะมาได้เหรอวะ โอ้ยทำอะไรเนี่ยวางลงไปดันไปดูดิ บูนโอ้โหดันไปดูดิดันไปดูดิ เอ๊ะดันไปดันไปอึ๊บอึ๊บอือหืออือหืออือหือ ไหวไหมไหวไหม เอ๋ไหวไหมไหวไหมไหวไหมคันนี้แรงแรงสุดแล้วนะครับเอ่อเท่าที่ผม เอ่อสัมผัสได้นะเท่าเท่าที่ศึกษามานะแรงกว่าคันนั้นอีกนะผมบ้าบอจริงๆเลย แรงกว่าเจ้าแคทเอ่อคันนั้นอีกนะครับ เออแรงแรงสุดแล้วในบรรดารถดันเนี่ยเออนะครับแรงสุดแล้วคันนี้แหละ แววดันไปดันไปดันไป แต่ว่าแรงสู้แมคโครไม่ได้ผมแรงสู้แมคโครไม่ได้นะครับ อือดันไปดันไปดันไปโอเคครับผมถอยอู้ ถอยถอยถอยโอเคถอยมา ถอยมาถอยมา โอเคอะไรไม่อร่อยก็ถอยมาถอยมา <laughs> ผมพูดอะไรของผมเนี่ยอะเหงามันเหงาครับมันเหงาครับ ไปผมมือมือดันไปครับดันไปเรื่อยครับ ไหนแม่มันก็จะจะสบายขึ้นเยอะเลยนะครับสบายขึ้นเยอะเลยหรือเปล่า <laughs> สบายหรือเปล่าสบายหรือเปล่าดันไปดิน้องโอ้โหไม่สบายแล้วทุกคน เมื่อกี้บอกสบายมันไม่สบายแล้วนี่ โอ้โหอะไรวะ ดันไปเรื่อยๆโอ้โห ดินบ้าบออะไรเป็นกองแบบนี้วะ ดินดินเป็นก้อนนะผมดินเป็นก้อนนะดูดิขยุ้มขยุ้มขยุ้ม <laughs> ดินบ้าบออะไรเป็นแบบนี้ฮะ หาความสมจริงได้จากไหนเนี่ย อืมผมว่ามันดันไม่ไหวแล้ว ต้องเจอพี่ใหญ่แล้วซะแล้วต้องเจอพี่ใหญ่เราซะแล้วนะผมต้องเจอพี่ใหญ่เราซะแล้ว เอ้ยพี่ใหญ่เราสายสาขาแรงครับผมคันนี้ผมแรงนะครับแรงนะ เอาเรามาดูกันว่าแรงสักแค่ไหนผมมา โอ้ เห็นไหมเห็นไหมแรงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแรงแรงแรงอยู่สักมักโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนโอ้ ผมไม่อยากจะเอาดันต่อเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวแมคโครมาช่วยก็ได้นะครับเอาแมคโครมาช่วยก็ได้ ว้าบื้อเนี่ยขึ้นเนินนี่สุดยอดครับผม ขึ้นเนินนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม <laughs> แรงขึ้นเนินครับผมขึ้นเนินนี่สุดยอดแต่ว่าดันดินแม่งไม่ เออไม่อยากจะพูดครับผม นะครับดันไปดันไปนะครับผม ดันดินก็ไม่อยากจะพูดครับผมโอ้โห โอ้ดันไปอือโอเคอ่าเราอาจได้เออเราได้กี่เปอร์เซ็นต์ห้าสิบสองอีกบ่าเอ้ย อือดันไป โอ้โหเดี๋ยวตรงนี้เอาแมคโครมาดันเอาแมคโครมาขุดครับผม เอาแมคโครมาโยนออกนะครับเดี๋ยวเรามาดันฝั่งนี้ออกก่อนดีกว่านะครับ แม่โอเคดันไปผม อู้เรามาดูความแรงกันครับผมเรามาดูความแรงกันอือโอ้โหนิ่มๆครับผมกินนิ่ม กินกล่อมกินกล่อมเออนี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้บอกกินกล่อม <laughs> โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคนครับ แม่อะไรวะเนี่ย โอ้โห กินกล่อมแล้วครับผม เอาละผมลุยกันต่อครับผมมา มาผมลุยต่อปึ๊บมาวู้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 โอเคโอเค ไปดันไปครับผมวู้บูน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  ดันไปแล้วครับผมเสียงรถไถมันเป็นเสียงแบบนี้เหรอทุกคน <laughs> ดันไปอีเปียงเปียงเปียงโอ้โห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  ดันไปครับผมดันไปดันไปอือหือโอเคพอละ อืมน่าจะได้ไม่พ้นแมคโครอยู่ดี <laughs> ไม่ได้ไม่น่าจะได้พ้นแมคโครอยู่ดีครับผมแม่อะไรของพี่แกครับเนี่ย โอ้ยทำอะไรมันก็ไม่พ้นแมคโครนะครับ มา เราจะดันไปฝั่งนี้ผมบืนบืนดันดันออกไปด้านข้างนะครับดันดันออกด้านข้างนะ แม่โอ้โหตรงนี้แม่งดินเยอะอย่างวะ ดินเยอะจริงๆครับผมดินเยอะจริงๆนะ โอ้ดูแดงเถือกเลยทุกคน โอ้โหสุดยอดมากครับ <laughs> เราต้องดันออกให้หมดนะครับดันออกให้หมดเลยนะเพราะว่าเราจะทำภารกิจนะผม ปึ๊บบูนโอเคเดี๋ยวเราจะตักดินแล้วก็ทอยดีกว่าวะ ตักทอยดินดีกว่านะครับ โอเคโอเคนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาแมคโครแล้วก็รถดำมาตักทอยดินกันดีกว่าผม โอ้ก็น่าจะเป็นคลิปหน้าครับผมนะครับผมก็เอ่อเมื่อกี้เอ่อ คลิปที่คลิปตัดไปก็เราไปเอ่อผมไปไอ้นี้มา มันมีสายเข้าก็เลยไปรับโทรศัพท์มานะครับผม อ่าบาดันไปวืดไปอย่างไปอย่างโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยหนอโอเค เอ้ยมันมันมันไม่ต้องไอ้นี้ก็ได้นี่หว่า ไม่ต้องไอ้นี้ก็ได้ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรอ่ะ ไม่ต้องตักใส่น้ำก็ได้นะผมเดินออกไปเลยเอ้ยไม่ไม่ต้องย้ายก็ได้นะครับผม โอเคโยนมาเลยครับผมโยนมาเลยนะครับเออแล้วมันติดบ้าบออะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยมันจะติดบ้าบออะไรไป อะไรก็จะมีแต่ติดติดติดเนาะแมคโครกันเนี้ย <laughs> โอเคครับผมก็อาจจะมืดนิดนึงครับผมเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนนะครับมันจะให้สว่าง เออมันจะให้สว่างได้ไงล่ะ อืมโอเคโอเคเราก็จะโยนดินกองนี้ออกครับผม นะครับผมเพราะว่ามันใหญ่ซะเหลือเกิน <laughs> โอ้ยหนอดันก็ไม่ไหวครับผมเออเอาโยนออกไปโยนออกจากเขตนี่แหละครับผม โยนออกไปครับผมโยนออกไปเลยโยนออกไปเลยนะครับผม อ๋อ แวบโยนออกไปครับผมโยนออกไปวืดจมนะผมจม เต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  โยนออกไปเตเต แมคโครมาช่วยเหมือนเดิม รถไถสองสหายไม่ไหวจริงๆ <laughs> โอ้ยสองสหายสายแรงมันไม่ไหวครับผมสองสหายสายแรงบ้าบอเนี่ย ครับผมไม่ไหวจริงๆนะ แม่งไม่มันไม่แรงเอาซะเลยนะรถไถเนี่ย โอ้นี่แหละผมถึงไม่อยากขับเพราะผมอยากขับแต่แมคโครมันก็อย่างเงี้ย แมคโครมันสบายสบายชิวๆไงนะครับผม มันมันไม่ต้องจำเป็นต้องแรงอ่ะเออนะครับผมมันตักเอ้ามันก็แรงอยู่นะมันก็แรงอยู่แมคโครมันแรงกว่าเพื่อนนะครับ อืมตอนนี้ยังไม่มีโครงการอะไรนะผมตอนนี้ยังไม่มีโครงการโคกหนองนาและโครงการอะไรทั้งสิ้นนะครับ <laughs> ยังไม่มีครับยังไม่มีนะช่วงนี้งานเยอะอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวว่างๆก่อนเดี๋ยวพาทำนะครับ โอเคครับผม ยาวไปเรื่อยๆครับผม ยาวไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับผมถามว่าเมื่อยไหมก็เมื่อยครับเมื่อกี้บอกว่าไม่เหนื่อยไม่เมื่อย โอ้ยชิวๆสบายมา คือไปเรื่อยผมไปเรื่อยๆนะครับใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมนะครับผม โอเค ปึ๊บปังโอเคนะครับผม แมว อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปโยนกองนู้นอีกด้วยนะกองที่อยู่ด้านในอ่ะเออเดี๋ยวต้องไปโยนด้วยอันนี้เอาเอารถไถดันมันก็น่าจะไปได้อยู่หรอกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปโยนกองนั้นไปด้วยดีกว่านะปึ๊บโอเคดึงถอยมาเดินหน้าครับผม ตึ๊บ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 เดินไปเดินไปเดินไป อืมเดี๋ยวเอาตรงนี้ออกด้วยดีกว่านะครับ ปึ๊บโอ้โหเยอะอยู่นะเยอะเยอะมากอ้าวเสร็จแล้วนี่ว่าโอ้โหว่าจะโยนออกสักหน่อย เสร็จโคตรไวเลยทุกคน โอเคแล้วก็เอารถออกจากบริเวณนี้ให้หมดครับผม เอารถออกจากบริเวณนี้ให้หมดครับผมนะครับเราได้กี่นาทีแล้วอ่าประมาณโอ้ยสิบกว่านาทีแล้วนี่ว่า โอเคเดี๋ยวเราเอารถไถออกก่อนนะผมก็พอดีนั่นแหละเสร็จพอดีนะครับ แวบโอเค สองสหายสายแรงนี่มันไม่แรงจริงๆนะครับ อีกสองสหายบ้าบอนี่ อ้าวจะเช้าอีกแล้วทุกคน จะเช้าอีกแล้วนะครับ <laughs> โหทำงานแบบว่าลืมเวลาเช้าเวลากลางวันเลยนะครับ ออกไปเถอะลูกพี่โอ้โหมันเสียเวลาแน่นอนครับดูทรงแล้วเออ นะผมโอเควันสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเหลือนิดเดียวครับผมโอเคผมเราเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ